แสบตาสีโทรศัพท์
ฮะ
แสบตาสีโทรศัพท์ครับ
เอาไปนะ คือสิแสบ มันบ่ได้สีอันเจี๊ยดปานนั้นนี่ล่ะ
สีชาเย็น โอ้ย
สีชาเย็น เนาะ หิวชาเย็นเนาะ ตอนนี้เนาะ
iPhone 17 Pro Max นะนี่
ครับ
ตั้งแต่ใช้ iPhone นี่คือเบิดแต่งตัวไหม ใส่เสื้อหนังเสื้ออีหยังเด้
มีแต่คนท้วงไหมลูก กะเฮ็ดไปจั่งซั่นล่ะ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาว ย่านมันหนาว
แบบนี้แหละ
ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้มาเลย
แบบนี้แหละวัยรุ่น
อากาศมันอยากเปลี่ยนนะ อากาศมันสิเปลี่ยนแบบหนาวๆ อยากเริ่มลมแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็เลย โอ้ อากาศแบบนี้หนาวแท้ๆ
ใช่ครับ
อย่ามันหนาวปุ๊บมา โอ้โห ไม่มีเสื้อใส่เลย
เรียบร้อยเลย
เนาะ กลัวมันหนาวก็เลยเอาเสื้อตัวนี้มา
เช้าแล้ว เช้าแล้ว เราเพิ่งเก็บของ
เนาะ บรรยากาศบ้านเฮาเป็นจั่งซี้เลยลูก ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ตัวสำคัญนี่ ไม่เห็นหน้าตั้งนานแล้ว เป็นบ่าวเลย ผมยาวเลย ครับ พระเอกเข้มข้นครับ ทำไมยังไม่ล้างหน้าเลย
เพิ่งเต้นลาเสร็จครับพ่อ
โอ้ โอเค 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 บรรยากาศ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวให้ยิวตื่นก่อนนะ ให้ยิวตื่นก่อน เนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งจั่งซี้นะครับ กว่าสิแสดงได้เนาะพี่เอกเนาะ กว่าสิแสดงได้แม่นบ่ ไม่ใช่ธรรมดา อันนี้ก็เต็นท์เด้ครับ เต็นท์วันพระเอก เพิ่นก็สิให้คนจัดเก็บให้จัดให้นางเอกเนาะ ทางพี่ก็สิเป็นขึ้นลังลงลังแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดดีให้ โอ้ ร้านค้าเก็บแล้วย่า ร้านค้าเขาเก็บเร็วเนาะ ธรรมดาเขาน่าจะหามาขายยามมื้อเช้าแหม ร้านค้านะ ปิ้งขายจั่งซี้นะ อันหาแนวอันแบบว่าปิ้งขายยามมื้อเช้าแหม เขาเจ้าเมื่อยคือว่าเนาะ เบิดคืนเนาะ แม่น พาพี่น้องเลาะเบิ่งแสดง หลังฮ้านเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ นั่น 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 ของพ่อตอนนั้นน่ะ พ่อจ๋าน่ะ
เพลง รู้เอาแล้ว ของน้องเพลงค่ะ
บ่รู้แล้วนั่นนี่ พ่อจ๋าก็สิแม่นของพ่อตั๊ว ป๊าด ประมาณแต่น้องเพลงไหม
5,000 คะแนนครับพ่อ
ครับ พ่อจ๋าของอีหล่า ของน้องเพลงครับ
ครับ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวจะทำเก็บไว้
ตอนไหนจะเสร็จ ว่าซั่น 3 โมงเช้าสิเสร็จบ่พี่น้องว่า โอ้ กำลังลงโตครับพี่น้อง โอ้ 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 จะพากันไปไหน
อันน้องบ่เห็นหนูย่างห่างเลยไหม
คุณลองแจ้งเป็นเจ้าภาพเนี่ย เพิ่นได้ว่าจ้างหมอลำเด้ คือผมมาเบิ่ง ผมก็มาร่วมหน่อยนึงดอกเมื่อครับ ครับ ก็เลยเบิ่งนำหน่อยนึง
เอายาซื้อไว้นะ
ครับ หมอลำ
ตัวนี้ค่อยเอาขึ้นเด้อ หลามสิพังเด้อ แลก มื้อแลงเอามาซ่อมให้พ่อเด้อ ยินบ่ลูก ตั้งเวทีแล้วมาซ่อมให้พ่อนี่เด้อ ตัวนี้สิสำคัญที่สุดเลยเนี่ย เอาเสียไว้บูบเลยตัวเนี้ย เฮ็ดจั่งใดหนึ่งมาเบิ่งกันนะ ตัวนี้พ่ออยากให้เก็บพิเศษ เขาจะไปใส่หลามันพังนั่นน่ะ นั่น นั่น
นะครับพี่น้อง
อ่ะ เอาไปทางอื่นซะหลังมันพัง
อยู่เรื่อยๆ ครับ
อันนั้นยังว่าอยากให้แต่งให้อยู่ยามสิแสดงเนี่ย จะทำยังไงมันถึงจะบ่เบี้ยวแหม เนี่ย มันบ่ได้เนี่ย มันเสียศูนย์เลยอ่ะ เอามา มื้อแลงซ่อมให้ข่อยแหน่เด้อ สั้นมันก็บ่ได้น่ะ แต่งให้ใหม่เด้อหนึ่ง มันพังบ่ได้ ตัวนี้มันสำคัญมากมากเลยอ่ะ เนี่ย นี่ สั้นตัวนี้ก็บ่ได้นี่ ตัวนี้ต้องลดลง โอ้ย มันไหลตัวเนี่ย มันไหลเบิดเลยอะ เนาะลูกเนาะ เอาฝากเลยเด้อ สั้นบ่พอ 3 มื้อแนวหากินเขาเด้อนี่ แนวหากินเขาไม่ละ เขียวเด้อล่ะ เขียวเด้อ เจ้าเด้อลูกเด้อ เจ้าเด้อ ไปไกลเด้อมื้อนี้ เฮาไปไกลเด้อล่ะเด้อ เราไปไกลนะครับ
ใต้นะครับ ศาลาทางใต้นี่ก็มีการปรับปรุงใหม่อยู่ ศาลาทางประโคนทางนี้ก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับสร้างไปเรื่อยๆ นะครับ ยังต้องใช้ปัจจัยอีกหลายนะครับ ซึ่งพี่น้องของเฮานี่ก็ได้มาร่วมทำบุญ ทางคณะกรรมการวัดเพิ่นพิจารณาเอาดอกนะครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ อันใดเฮ็ดก่อนนะครับ ตามความจำเป็นตามภารกิจนะครับ ที่ทางคณะกรรมการวัดทางชุมชนเพิ่นเฮ็ดดีเฮ็ดงามนะครับ ให้เฮานี่ก็มาเฮ็ดบุญอนุโมทนาสาธุเพิ่นต่างๆ นะครับ ในการเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมืองเนาะ เอา นะครับ นี่ก็ทางแผนกซอยดาวก็ยังเหลือหลายอยู่ ทางแผนกซอยดาวก็ดี
ยังแต่จอ LED ครับพี่น้อง
ซอยดาวก็ยังหลาย
ฉากลงเบิดแล้ว ไฟลงเบิดแล้ว
ที่ต่างๆ กำลังมา
ขนขึ้นรถมาเนี่ยครับพี่น้อง 200 กิโลได้เบ้เอ้ย เกี่ยวลูกน้องเด้อล่ะเด้อ 200 กิโลกว่านะ วันนี้นะ
ไปบอกทีมงานเหล่ากาชาดนะครับผม เพื่อการช่วยหลายผู้หลายคนร่วมกันนะครับ แม่บ้านมหาดไทย แม่บ้านเหล่ากาชาด
สายไฟมันเก็บ
นะครับ อันนี้ก็ได้รับความชมเชยนะครับ ในระดับจังหวัด อากาศอำนวยให้เรามีความสามัคคีนะครับ ในการ